Have a lot of juice on little bit.
No, not very much.
Yeah.
We'll see in a minute.
อืม อู้พญาเห็ดบ่เป็น จัง
I want to put the pulp in there too.
Yeah. พญาเห็ดบ่เป็นพุ่นน่ะ โอ้ยเป็นผู้ชายจังไหนแห้งบ่มี ผัดเวลาเอาเมียนะไอ้แห้งจากนักกะใส่หาเด็กดักนี่
What? What did you say?
Nothing, nothing.
You say something naughty? You say, did you?
จะบอกแล้ว นี่เลยจ้าเอ๋พี่น้องบ้าหนักสมัยแต่ไหนสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขสู่คนสบายดีกันปะจ้าคอยกันสบายดีอยู่เบิ้ง ไปช้อปปิ้งมาพี่น้องพี่น้อง ได้ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มมาต้มยำแล้วก็สิต้มมันใส่ไก่บ่ ไก่บ้านต้มไว้แล้ว ไก่บ้านสุกแล้วพี่น้องสุขุสุขคนแต่ว่าสิเอาอันผักอีหุ่มใส่ ผักอีหุ่มใส่มันละเลิศสมันเต็นอันไก่บ้านต้มต้มโดนๆต้มไป2 ชั่วโมงแล้วเด้ให้มันเปียกๆพี่น้องไอ้ไก่บ้านสมุนไพรอันนี้ก็สิไว้นี่สิมันลอก ลอกแล้วๆลอกจักสองอันเนาะจักสองอันก็สิใส่หม้อที่เหลือไว้ต้มยำให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่มักต้มยำมันไก่บ้านมันอันนี้เป็นผักซี่ดอกผักซี่กะโยแยะโยแยะเห็นบ่ ผักซี่พี่น้องเอ้ยผักซี่ผักเอ้ยผักซี่โรยหน้าอันนี้ก็เป็นอัน เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะนี่ ก็โยโยแยะแยะคือเก่าอันเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะบัดนี้ผักแมงดาบ่ผักแมงดาผักอีหยังบ่ฮู้เพิ่นน่ะลนเหียพื้นเหียพื้นพี่น้องพี่น้องสิไม่ใส่แกงนี่แหละมันน่ะเลิศสมันแกง อันนี้ก็เป็นอัน ลิ้นจี ลิ้นจีพี่น้องคุณน่ะ ลิ้นจีว่าเป็นพวงคือบ้านเฮาเด้เป็นอันเพิ่นเอิ้นอีหยังก็ล่ะ เนี่ยเพิ่นแกะมาแล้วเรียบร้อยพุ่นน่ะเพิ่นน่ะ สดปิ๊งปิ๊งเลย หวานน้ำแตกน้ำแตนพี่น้อง พุ่นน่ะ มันละคักซะ เลือดไม่แต่ง หวานที่นี่น้ำมันไหล น้ำไหลน้ำไหลครับนี่ก็เป็นผงซักผ้า ผงซักผ้า เอาไปไว้ข้างหลังก่อนมาแล้วมาแล้ว เลือดสมันแต่งโอ้ยหน่อยเดี๋ยวเอาถาดมาก่อนเทใส่ถาดมาแล้วมาแล้วสิเทใส่ถาด เทใส่ถาดว่ะ ให้แบบว่าให้ มันแบบว่าระบายอากาศ มันถืออากาศมันจังสิบ่เน่าบ่เสีย โอ้พี่น้องเอ้ย มันน่ะเลิศสมันแต่ ผลคุณชายมาแล้ว มามามาเถ่ามาซอยข่อยมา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 ออกกล้องให้มา ไม่ได้ออกกล้องโดนแล้วเถ่าเอ้ยมามา วัน my love come movie มันแฟนคลับ miss you a lot อันนี้ก็เป็น อันบลูเบอร์รี่คุณยายเสียมาอัน เฮ็ดอันนี้ค่ะเพื่อนอัน shake ผลไม้ปั่นไหม ผลไม้ปั่นพี่หนุ่ย อันนี้ก็เป็นนมยายชมพู่สายนมเยอะๆยายชมพู่สายนมเยอะๆบอกเลยสมัยแต่เลย ใส่ตู้เย็นไว้
You're dancing again, huh?
ยายชมพู่สายนมเยอะๆยายชมพู่สายนมเยอะๆ
Hello, everyone.
<laughs> Not see your face. Wait a minute. อันตัดหัวก็ได้เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน move camera ก่อน Can you stand? โอเค มาเออตัดหัวไม่ได้คือตัดหัวจม เออเฮ็ดอันเฮ็ดคลิปนี่ต้องตัดหัวไม่ได้เด้พ่อใหญ่อะเอาออกอีกก่อนนะ มา โอเคนะ handsome นี่ยัง handsome อีนะ
I wish.
เอาอัน you take out from the bag อะไร Good boy มาเดี๋ยวจะมันกันอันนี้ของพ่อใหญ่หรอก อันเป็นอันยังก็
Strawberries.
มาโอ้เลยสิมันกันเออเอาออกเลยเถ่า หัวแห่งชาติอันนี้เป็นอัน octopus octopus ก็คือหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกพี่น้อง หัวแห่งชาติพี่น้องนะ
She said we have party with octopus. I said I not eat. Party by yourself. <laughs>
เบา อันนี้ก็เป็นอัน แอโวคาโด นี่กัน อะโวคาโดนะ
Yep. Healthy food, Mum.
Healthy food อันนี้ก็เป็นขนมปังอันนี้ก็เป็นอัน ม่วง ม่วงหิมะมันกินต้มไก่น้ำกันเข่าไม่ใช่หนึ่งดอกอันต้มไก่ให้มันสุกให้มันเปรี้ยแล้วเอายัดใส่เป็นสมุนไพรสุกแล้ววันนี้พ่อใหญ่พาไปช้อปปิ้งพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่พาไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งมาแล้วมันหนึ่งเข่าได้ปะที่นี่ หนึ่งเข่าวันนี้เฮ็ดคลิปกินโซ่ได้ปะที่นี่นี่แหละเลิศสมันแต่อันนี้เป็นอัน เป็นอีหยังก็ล่ะ เฮ็ด เอากล้องไปไกลก็เห็นเจ้าของเจ้าของผู้น้อย ผัวผู้ใหญ่โคตรพี่น้องเอ้ย เลิศสิมันแต่เลิศสิมันแต่พี่น้อง
Let's maintain.
เลิศสิมันแต่
Let's maintain.
มันไม่มีของไว้ตัวนี้ เอามีของไว้ตัวไว้นี่เอา มีของไว้พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นข้าวโพด ข้าวโพดพี่น้องไปต้ม ต้มแล้วก็ไว้แงนโซ่ไง ต้มข้าวโพดแงนโซ่ อันนี้ก็เป็นอัน ต้นหอม ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมกับผักบัวนี่แหละ ผักบัวผักบัว โอเค This one is name honey vegetable
Silver beet.
Silver beet ผักกาดบ้านเฮานี่แหละเอ้า มาแล้วคันการันตีเลยเห็นบ่
Very healthy too.
อัน <laughs> ก็จะซื้อผลไม้ซื้อผัก ผลไม้ผักไม่ใส่เกี๊ยไปน้องเอ้ยอันเนื้อบ่ซื้อ บ่กินแบบว่ามันอันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง เป็นกวางตุ้งอันมันต้มให้ยายชมพู่แล้ว เป็นกวางตุ้ง พี่น้องเอ้ย เนื้อมันต้องกินนะมันแพง เนื้อมันแพงกินแต่ผักเอาเนี่ยเห็นบ่ <laughs> แล้วฉันแต่เห็นบ่ มันเป็นยังหนูไม่ซื้อมาเพราะอย่างมันเต็มตู้เย็นช่องฟิตแล้วเนื้อ อันนี้ก็เป็นอัน เพื่อนเอิญนี่ยังก่อนล่ะ What name ฮะ
Bok choy.
เอออันนี้ก็เป็น bok choy นี่ bok choy bok choy bok choy นะเธอนะจะไปไว้ตู้เย็นหลัง ไว้ตู้เย็นหลัง อันนี้ก็ไปไว้ข้างหลังเห็นบ่ ไปไว้เอ้ยอันนี้บ่แม่นบ่ไปไว้ข้างหลังอันนี้ก็เป็นอัน นี่ if your food put in a fridge
Passion fruit.
passion fruit
You got room in the freezer?
<laughs> เลื่อนเสร็จเป็นกันนะครับ เออโอเคอ่ะ you have already, right?
Mm-hmm.
You will take on food because
Just trying to make some room for you, mate.
on food and that's why okay.
I got that one, don't worry.
And อันนี้ก็จะใช้ช่องฟิตไว้ ที่จะขนมปังที่เถาไป This one put in here.
That's the one, put that in the freezer if there's room.
Okay, come on.
If there's room.
Really?
If there's not room, don't worry.
Put in here. And this one I put in there. The banana. อันนี้ก็เป็นอันหอมแดงหอมแดงหอมขาว หอมแดงหอมขาวเอาไว้นี่ อันนี้ก็เป็นอัน ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานพี่น้องส้มเขียวหวานก็ใช้ตู้เย็นไว้ ของกินเต็มตู้พี่น้องเอ้ยจังว่าอีหยังเป็นอีหยัง อันนี้ก็เป็นอันแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แล้วก็อันนี้ก็เป็นอัน สับปะรด สับปะรดนี่เขียวตือแล้วสิไว้ข้างนอก
Pineapple eye.
เนี่ย pineapple eye
Pineapple eye.
สับปะรดไว้นี่ ไว้นี่ ไม่ต้องใช้ตู้เย็นทำมาแล้ว
Huh?
อันนี้ก็เป็นแอปเปิลนะเอาใส่ไว้นี่ก็เป็นกีวี ใส่ไว้มีลูกก็เท่าโอเค you take care yourself
Will do.
อันนี้ก็เป็นอันบักนาวดอกนี่ you want one lemon นะ
One lime. Yes, please.
นี่ก็ใส่อะไร เอาเผา
ขอบคุณครับ
มันนี่ก็เป็นอันนี้ เป็นเบคอนดอกนี่ นี่ก็เป็นแฮม แฮมนะเธอเอาใส่นี้ไว้นี่ใส่กล่องไว้เห็นบ่แล้วพ่อใหญ่ก็สิอยากพ่อใหญ่ก็สิมากินเฮ็ดแซนด์วิชเรา ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะบ่ แฮม ใส่กล่องไว้เห็นบ่ บ่ยากพี่น้องอยู่กันสองคนตายายน้องไทยก็ไปเฮ็ดงานน้องไทยไปเฮ็ดงานตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดงานอ่ะ